ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ตอน เหรียญยอดนิยมหลวงปู่สวงที่เหล่าเซียนพระตามหา หลวงปู่สวงท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวอีสานตอนล่างเป็นอย่างสูง ตั้งแต่เมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังมีชีวิต จนถึงปัจจุบันนี้แม้ว่าท่านจะได้ละสังขารไปกว่าสองทศวรรษแล้ว แต่ความเลื่อมใสศรัทธาก็ยังไม่เสื่อมคลาย และดูเหมือนว่าจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง อาจจะด้วยความที่หลวงปู่สวงท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่รักความสงบเงียบ ความสันโดษ ไม่เคยโอ้อวดใดๆ และนี่เองที่เป็นสาเหตุที่ไม่ค่อยจะมีใครรู้ถึงความเป็นมาของหลวงปู่สวง แต่ชาวบ้านแถวจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียง จะรู้จักท่านในรูปของนักบวชเชื้อสายเขมรที่ธุดงค์มาจากเทือกเขาพนมดงรัก ข้ามไปมาระหว่างสองประเทศ ชาวบ้านจึงเรียกขานหลวงปู่ตามภาษาเขมรว่าลูกเบาะหรือลูกตาเบ๊าะ หมายถึงพระดาบสผู้รักษาศีลและมีเมตตาธรรมสูง หลวงปู่เสดิงหมายถึงบ่งบอกตามลักษณะที่หลวงปู่สูงผอม หลวงปู่สวง หรือที่แปลว่าหลวงปู่ใหญ่ แต่มาในระยะหลังเราเรียกหลวงปู่ว่าเทวดาเล่นดิน ตามชื่อเหรียญที่โด่งดังของลุงสามารถที่สร้างอภินิหารมานับครั้งไม่ถ้วน และเป็นที่ต้องการของบรรดาผู้ที่ศรัทธาและเซียนทั้งหลาย ซึ่งหลวงปู่สวงมักจะพูดและก็สอนชาวบ้านอยู่เสมอด้วยประโยคที่ว่า ออยเตียนสรูนออยเพิ่มพูนบายตึกเจีย แปลว่าให้มีความสุขสบายข้าวดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์ด้วยความพอเพียง ตลอดระยะเวลาที่หลวงปู่สวงมีชีวิตอยู่นั้น หลวงปู่จะจำวัดอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร และกระท่อมหลังเล็กๆตามหัวไร่ปลายนาของชาวบ้าน อยู่อย่างง่ายๆมีแค่เพียงแผ่นไม้กระดานปูนอนหลวงปู่ก็อยู่ได้แล้ว ไม่เคยเรียกร้องหาสิ่งอำนวยความสะดวกเลยแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนใหญ่แล้วหลวงปู่มักจะชอบป่าเขาลำเนาไพรเสียมากกว่า ทุกแห่งหนที่หลวงปู่จำวัด ท่านจะปักเสาไม้ไผ่ตั้งลำไว้ให้เห็นอย่างเด่นชัด และเอาเชือกผูกโยงระหว่างกระท่อมกับเสา หรืออาจจะเป็นต้นไม้ในบางครั้ง แล้วจะแขวนว่าวขนาดใหญ่ทำด้วยจีวรบ้างกระดาษบ้างผูกไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าหลวงปู่อยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ไม่เคยขาดเลยก็คือ หลวงปู่จะสุมกองไฟไว้ตลอดเวลา ไม่ว่ากลางวันหรือว่ากลางคืน และจะถือปฏิบัติเฉกเช่นนี้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน จนกระทั่งวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นวันที่ชาวไทยโดยเฉพาะชาวศรีสะเกษ ที่หัวใจแทบแตกสลาย เมื่อหลวงปู่มีอาการอาพาธ ศิษยานุศิษย์ได้นำส่งโรงพยาบาลสุรินทร์ และหลวงปู่ได้ละสังขารก่อนถึงจุดหมาย หลวงปู่สวงเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีพลังบารมีในขั้นสูงรูปหนึ่ง แม้ว่าหลวงปู่ มิได้สำแดงตนอวดอ้างในอิทธิปาฏิหาริย์แต่ก็มีทุกคนที่มีความศรัทธาและได้ติดตามอย่างใกล้ชิดและได้สัมผัสในความศักดิ์สิทธิ์แล้วนำมาเล่าขานจากปากต่อปากจนเป็นที่เลื่องลือเลื่อมใสกันมาก ในอดีตที่ผ่านเมื่อครั้งที่หลวงปู่สวงยังมีชีวิตนั้น ได้มีลูกศิษย์ออกวัตถุมงคลหลายรุ่น แล้วนำไปให้หลวงปู่ปลุกเสกให้ ต่อมาเมื่อหลวงปู่ละสังขารแล้วเหล่าศิษยานุศิษย์ก็มีการสร้างขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ เรามารับฟังการพูดคุยกันถึงเหรียญต่างๆของหลวงปู่สวง ที่เป็นที่นิยมกันและก็มากด้วยพุทธคุณของหลวงปู่สวงกับคุณสอสิทธิโชคกันเลยครับ พระรุ่นมหาสิทธิโชคนี่ออกประมาณปีไหนอ่ะ
เอ่อปีสี่ศูนย์นะครับ
แล้วมีทั้งหมดกี่เนื้อ
เอ่อก็จะมีเนื้อเงินเนื้อเงินเนื้อนวะพายเงินแล้วก็ เอ่ออัปปาก้าเนื้อทองแดงทองแดงตอกโคด เนื้อเงินก็จะมีประมาณประมาณสิบเหรียญโดยประมาณ
โอ้โหน้อยจังอะเนื้อพรายเป็นยังไงเนื้อพราย
อ่ามันจะออกชมพูอ่ะ
เหรอ
ใช่ครับมันจะออกเป็นเป็นเหมือนเนื้อเงินแต่ว่ามันจะออกชมพูอ่ะครับมันจะแก่แก่แก่เงินนะครับ
แล้วอย่างอย่างรุ่นนี้รุ่นนี้มีเอ่ออภินิหารอะไรบ้างเออ
ถามว่าอภินิหารมันอยู่ที่เขาเรียกว่า ทุกรุ่นอ่ะมันมีอภินิหารอยู่แล้ว
ใช่ใช่
<laughs> อยู่ที่ความเชื่อแต่ว่าแต่ว่าในเรื่องในเรื่องถ้าเป็นผมนะในเรื่องเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคเนี่ยผมว่ารุ่นเนี้ยโอเคเพราะว่าผมก็เคยเคยเขาเรียกว่าประสบกับตัวมาพวกนี้ เกี่ยวขอโชคลาภเนี่ยมันได้
ถ้าเทียบกันกับเทวดาเล่นดินน่ะของลุงสามารถอ่ะ
เอ่อเทวดาเล่นดินมันก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่งบของของแต่ละแต่ละคนนะครับ
เออ
<laughs> ใช่
เขา
มันจะบอกว่ารุ่นนั้นดีรุ่นนี้ดีมันก็มันก็ไม่ใช่ครับแต่ว่าหนึ่งก็คือว่าที่เราเก็บ
เออเออเออ อืม อืม
เก็บใช่ไหมเก็บก็คือ
อืมอืม
เรามีงบเท่าไหร่เราก็เก็บเท่านั้นแต่ถามว่าการศรัทธาเนี่ย
อืม อืม อืม
มันต้องมาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ครับ
อืม
ใช่ครับถ้าศรัทธาศรัทธามาขอท่านก็ก็ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่า
เออ
ตามความเชื่อของผมนะครับ
อืม เออ
จะเป็นพระใหม่หรือพระเก่าผมว่าหลวงปู่ท่านรับรู้
ใช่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  อย่างอย่างเนี้ยอย่างมหาสิทธิโชคนี่พี่อุ๋มได้ได้ได้แต่รู้จักชื่อแต่ไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้จับเหรียญเลยนะ
ก็ตามที่ผมผมเคยใช้มาหรือว่าเคยเคยแขวนมาเนี่ย ผมก็ว่าในเรื่องในเรื่องค้าขายในเรื่องค้าขายก็ดีครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อพวกเนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อปากก้านวะอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าเนื้อเนื้อเงินเนี่ยไม่เคยจับ <laughs> ใช่เนื้อเงินเนี่ยไม่เคยจับเคยเห็นแต่ไม่เคยจับใช่เพราะว่าค่อนข้างจะแพง
เหรอ อืม ราคาเหรอเออราคาในตลาดอะตอนตอนนี้ณณปัจจุบันเนี่ยอืม
ณปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็นเนื้อนวะก็จะอยู่ที่ประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นอัพครับแต่ก่อนแต่ก่อนจะค่อนข้างจะแรงก่อนเนี่ยนวะจะอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นโดยประมาณเนี้ย
อืมอืม อืม หรือว่าตอนนี้ราคามันมันดั้มลงมาเยอะเลยเพราะว่าเศรษฐกิจหรือไง
เศรษฐกิจครับเศรษฐกิจ
เหรอ
ใช่ครับ
อืมอ่ะสมมุติว่าถ้าเป็นเศรษฐกิจอ่ะเทวดาเล่นดินล่ะเออ
ครับผม เทวดาเล่นดินตอนนี้ก็จะ drop ลงมาอยู่นะครับณเวลานี้ถ้าเหรียญสวยๆ
ใช่เอาสวย
ถ้าสวยๆก็จะอยู่ที่ แค่ถ้าสวยแชมป์เลยเนี่ย
ๆอืมอืม
ก็จะมีอาบาก้าเนี่ยก็จะมีประมาณสี่หมื่นขึ้นแต่ถ้า
อืม
ถ้าพอใช้อย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณสามหมื่นโดยประมาณนี้ครับอาบาก้านะครับ
อืม อ๋อแสดงว่าตลาดเศรษฐกิจด้วยมันลงมาด้วยใช่ไหมอืม
เศรษเศรษฐกิจค่อนข้างจะมีผลครับ
ใช่
เอ่อในช่วงในช่วง ในช่วงโควิดรอบแรกเนี่ยที่ผมที่ผม ที่ผมเคยปล่อยนะครับ
อืมอืม
จะอยู่ถ้าถ้าบักก้าก็ปานกลางเงี้ยไม่ไม่ไม่ถึงว่ากับแชมป์
อืม
ก็ปานกลางผมก็ปล่อยอยู่ประมาณสี่หมื่น
เหรอ
ใช่ก็สี่หมื่นครับ
อืม อย่างพี่อู๋ได้ได้เห็นเห็นเอออย่างน้องเก็บเอาไว้เยอะมากเลยมหาสิทธิโชคใช่ไหม
ครับ เอ่อแต่ก่อนนะเก็บเยอะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้กระจายหมดแล้วครับ
เหรอ เหรอไม่มีอ่ะอ่ะอืม
<laughs> กระจายไปกระจายหมดแล้วครับแต่ก่อนเนี่ยใช่ครับแต่ก่อนแต่ก่อนที่ผมผมได้มา
เหรอ
เป็น แทบจะที่เจอรังอะครับ
เหรอ
เจอรัง แรกๆเลย
อืม
ก็จะไปเจอ เอ่อ เอ่อลำใบมาศ
เหรอ
ใช่ครับ
เยอะเลยเจอเยอะเลยเหรอ
ลำใบมาศเนี่ย เจอเจอเยอะครับ แถวแถววัดวัดหลวงพ่อทีอะครับ
อ่า อ่าแล้วทำไมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
หลวงพ่อทีก็จะเป็น หลวงพ่อทีก็จะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงเหมือนกันครับ
เหรอ
ใช่ครับแต่ท่านมรณะไปไปไปนานแล้ว
อืม อื
ก็จะเจอกับป้าน้อยป้าน้อยป้าน้อยศิษย์หลวงปู่หลวงปู่ทีนี่แหละครับป้าน้อยตัวนี้ก็คือป้าน้อยลำปลายมาศครับ
ม โอ้ เหรอ
ใช่ครับจะไปเจอแถวนั้นนะค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าเนื้อเงินเนื้ออะไรก็
อืม
หลุดมาจากแถวนั้นแหละครับเยอะ
อืมเหรอ ก็แสดงว่าคนทนแถบนี้ไปทำบุญตรงไหนมาถึงได้มาหรือยังไงแบบไหน
ใช่ครับ เพราะ เอ่อพระชุดเนี้ยพระเนื้อหนึ่งก็คือ เอ่อมันจะมีมาหลายที่ที่ผม ได้ข้อมูลมาจากขุนแผน
อืมอืม
ที่มาตามกับอ่าได้มาจากจากขุนแผนก็คือตามจากซองพระป่า
เหรอ
จากซองพระป่าที่เขามาทำบุญน่าจะเป็น ประธานหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแถวแถวเอ่อ วัดขุขันธ์เนี่ยแหละครับ
อ๋อเราตามจากสมพระป่าหมายความว่าถ้าใครทำบุญเท่านี้แล้วก็จะแจกพระนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่จะจะม
อ๋อี
จะมีได้ได้เหรียญเหรียญทองแดงครับเหรียญทองแดงมหาสิทธิโชคแล้วก็เหรียญขุขันธ์หน้าแก่ครับ
อ๋อ อ้าวงั้นก็ต้องแสดงว่าเยอะต้องทำเยอะเดี๋ยวเหรียญมีเยอะเดี๋ยว
เอ่อตัวนี้ผมไม่แน่ใจแต่ตัวนี้ได้ ตามซองผ้าป่ามาจาก แถวแถวสระบุรีครับตัวนี้เชื่อมกับลพบุรี
อืม หรือว่าแกไปปั๊มปั๊มใหม่หรือเปล่าหรือว่าไง
ไม่ครับเขาให้น่าจะแจกทางลูกศิษย์แล้วก็เอามา เหมือนเอามาให้ร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญ
อืม
ที่วัด เพราะว่า พระทุกวันนี้ของหลวงปู่เนี่ยหาค่อนข้างจะยาก
ใช่ใช่มีคนเก็บหมดไม่มีปล่อยเลยนะ
ใช่ครับส่วนมากจะออกต่างประเทศค่อนข้างเยอะครับ
อืม เหรอ
ใช่ออกแถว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 เอ่อ
อืม
อ่าไต้หวันก็เยอะ
อืม
ส่วนมากเหรียญเทวดาไปไต้หวันเยอะ ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างเทวดาโอ้โหก็ปลอมเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ปลอมแบบกิ๊บกิ๊บด้วยอ่ะ
ปลอม ปลอมค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าถามว่า เขาเรียกว่า ถ้าคนดูตำหนิเป็นก็ มันก็ยากเหมือนกันนะครับแต่บางคนดูไม่เป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็โกหกง่าย
เออ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> เออ
แต่ทำตำหนิถ้าคนดูเป็นมันมันมันค่อนข้างจะจะเรียนแบบยากนะครับ ใช
เออ่
แต่แต่ถามว่าท่านหลวงปู่ท่านเมตตาทุกคนเนี่ยอยู่ที่ศรัทธาก็เหมือนที่ผมผมพูดนั่นแหละครับ
อืม ใช่ อืม
อยู่ที่อยู่ที่เราศรัทธา
อืม
ขอถามว่าขอขอได้ไหมขอได้ครับก็เหมือนผมทุกวันนี้ผมมีบ้าน
อืม
มีบ้านผมขอเนี่ย
อืม อืม
ผมขอได้เลยนะทั้งที่
เออ
ทั้งที่ทำบ้านใช่ไหมครับทำบ้านเนี่ยไม่มีตังค์
อืมอืม เออ
ไม่มีตังค์เลย แล้วก็ทำงานผมก็ออกจากงานก็มา เล่นพระอย่างเดียวมันก็มี ก็ทำบ้านหมดไปเท่าไหร่แปดแสนกว่าใช่ทำไม่ถึงสามเดือน
ทำพระเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับก็ก็ค้าขายนี่แหละครับ
ค้าขายอะไรเกี่ยวอะไร
เหรียญหลวงปู่เหรียญเหรียญหลวงปู่นี่แหละครับ
เหรอ
ใช่เพราะว่าช่วงนั้นนะผมช่วงช่วงโควิดรอบแรกอ่ะขายดีมากผมได้ขาย
อืม
เหรียญเทวดาเหรียญอะไรอย่างเงี้ยเหรียญมหาวิโชคอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ขายเดือนหนึ่งผมได้ สองสามแสนนะครับกำไร เพราะว่าผมขอบ้านท่านไว้ไงก็
เออแสดงหลวงปู่ให้นะ
ผม ผม ใช่ว่าผมผมคุยกับช่างให้ให้มาทำเนี่ยทั้งที่แบบมีตังค์อยู่ไม่กี่บาทเอง
อืม เหรอ
ไหนๆผมมีตังค์เก็บอยู่ประมาณสองแสนใช่ไหมล่ะแต่ว่าบ้านเนี่ยเขาประมาณ
อืมอืม
ประมาณสี่แสนกว่าแต่เบ็ดเสร็จมันบานปลายไง
อืม เหรอ
<laughs> ใช่
เออ เออแล้วอย่างเออเหรียญอย่างเหรียญเออห้าร้อยพรรษาล่ะเออ
เหรียญห้าร้อยพรรษาใช่ไหมครับ
อืมอืมวัดบ้านสนใช่ไหม
ครับผมวัดสนครับ
อืม วัดวัดสนอ๋อชื่อวัดสนหรือวัดบ้านสน
เอ่อถ้าทุกวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าวัดสนนะครับ
วัดสน
วัดสนสัทธารามใช่ครับ
เออเออเออ
ก็เหมือนวัดแสงก็เหมือนกันครับวัดแสงเนี่ยก็ก็ทำที่วัดสนเหมือนกันแต่ว่าเอาแต่ว่ามาแจกที่วัดแสง
คือเหรียญห้าร้อยพรรษาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับมันจะมีบล็อกวัดสนกับวัดแสงไงครับ
อ๋อคนละบล็อกกันเหรอ
คนละบล็อกกันครับ
เหรอเออบล็อกของเอ่ออาจารย์สงวนน่ะ
ใช่ครับ อ่าวัดสนครับ
วัดสน
ก็ ใช่ครับใช่ครับจะมีเนื้ออปอ่าเนื้อฝาบาท
อืม อืม
เนื้อทองแดง
อืม
ใช่ครับ
อ่าแล้ววัดเอ่อวัดแสงน่ะ
วัดแสงวัดแสงเนี่ยวัดแสงเนี่ยก็ลุงสงวนทำเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าเอามาจัดสร้างอ่าเอามาเอามาแจกแจกในงานผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่างานงานอะไรน่าจะเป็นเกี่ยวกับ งานฝังลูกนิมิตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
อืม
แต่มาแจกที่วัดแสง วัดแสงทิพย์
เออ
ใช่ครับ
อืม แล้วสองสองบล็อกนี่มันแตกต่างกันยังไงอะรูปเหรียญอ่ะ
ใช่ อ่ารูปเหรียญน่ะถ้าถ้าวัดสนถ้าวัดสนอ่าฝาบาทมันจะไม่มีหยักใช่ไหมครับ
ไม่มีหยักไม่มีหยัก
ใช่ไม่มีหยักแต่ถ้า
ไม่ หยัก หยักตรงไหนอ่ะ
หยักตรงขอบเหรียญครับ หยักตรงขอบเหรียญ
ขอบเหรียญ
ใช่
บล็อกอันเนี้ยบล็อกของเอ่ออาจารย์สงวนเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่อาจารย์อาจารย์แก้ว
อืมครับ
เพราะอาจารย์แก้วเนี่ยแกแกเป็นหลานเป็นหลานของ
อืมครับผม ครับ
เอ่อลุงสงวนอืม
อืมครับผม
เออแล้วแกก็เก็บของทุกอย่างของอาจารย์สงวนหมดเลย แล้วก็ถามถามถามอาจารย์แก้วว่าทำไมลูกหลานล่ะบอกไม่มีใครเอาเลย เออ
อืม
แกก็เลยได้มาทั้งหมด แล้วแกก็เอาเหรียญ เหรียญห้าร้อยพรรษาเนี่ย มามาพิมพ์ใหม่มามานั่นใหม่
ครับ
อืม
อืมครับ
ทำแล้วกี่กี่พันไม่กี่ไม่รู้กี่พันเหรียญน่ะเออ เพราะเพราะว่ามันเป็นเป็นบล็อกบล็อกบล็อกที่หลวงปู่หยิบหลวงปู่จับ แล้วหลวงปู่อธิษฐานจิตด้วย
อ๋อครับ
เป็นบล็อกของ
ครับผม
อาจารย์สงวน แล้วก็พิมพ์มาเป็นเนื้อฝาบาทแล้วก็เอออะไรนะอะไรว่าเรื่องอะไรทองแดงลมดำอืมสองเหรียญสองเนื้อ
อืมครับผม ครับ
อืม
ครับผม
โอ้ แล้วแล้วตอนนั้นราคาเท่าไหร่เออราคาตอนนี้เป็นยังไงห้าร้อยพรรษา
เอ่อห้าร้อยพรรษาถ้า ถ้าณเวลานี้ถ้าเป็น อ่าฝาบาท
อืม
หรือว่าฝาบาทกระไหลทองเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณถ้าสวยๆจมูกไม่โดนนะครับ
อืม อืม
ถ้าสวยๆจมูกไม่โดนก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นนะครับ
หมื่นหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
เอ๊ะ แล้ว แล้วอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้สมมุตินะสมมุตินะว่าถ้าเป็นอย่างนี้
ครับ
บล็อกเดียวกันทุกอย่างเลยนะ
ครับ
แต่ว่าเนื้อมันก็ต้องใหม่ใช่ไหมมันไม่เก่าเหมือนของใช่ไหมหรือไง
เอ่อตัวไหนครับ
ตัวใหม่ตัวใหม่เนี่ยที่ที่อาจารย์แก้ว
อ๋อ
ทำเนี่ย
มันมันมันก็จะมีถ้าเป็นบล็อกเก่าเนี่ยยังไงมันก็มีต้องก็เรียกว่า
อืมอืม
มันต้องมีกาก
กากอะไรเงี้ยนะ
กากขึ้นอยู่แล้วครับใช่ครับเพราะว่าบล็อกเนี่ยมันไว้นานๆเนี่ยสนิมมันขึ้นอยู่แล้ว
สนิมขึ้น อ๋อแล้วมันเป็นกากยังไงอ่ะ
เป็นกากตามตามตามอ่าเขาเรียกว่าตามแม่พิมพ์นี่แหละครับ
เหรอ
มันจะเป็นเหมือนสนิมเป็นผดๆนะครับ
เป็นผดผด
เขาเรียกว่าเป็นผดผดผดใช่ใช่
เป็นผดผดเอ๊ะแต่ที่นี่พี่อูหยิบดูอยู่นี่ไม่ไม่มีนะ
ลองต้องลองส่องดูดีๆ
เหรออ๋อต้องส่อง
<laughs> มันต้องมีใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับมันจะมีผดมีอะไรอยู่แล้วครับ ก็เหมือนอ่าเหรียญก็เหมือนไอ้บล็อกเก่าเหรียญยันหลังว่าวเห็นไหมครับ
เออ ลัน
ยันว่าวอ่ะ
อืม
ยันหลังว่าวปีสามเก้าอะครับ เหรียญเหรียญรูปไข่นะครับ
เออแต่ว่า แต่ว่าเหรียญเหรียญเหรียญห้าร้อยพรรษาเนี่ยเออของรุ่นรุ่นรุ่นของอาจารย์สงวนเนี่ยเออจะไม่มีไม่มีโค้ดใช่ไหม
ครับ อ่าไม่มีโค้ดครับ
อ๋ออ่าแต่ว่ารุ่นเนี้ยเอออาจารย์แก้วแกตอกโค้ดของ
ใช่ครับ อืมครับ
ลุงสงวนคือสอเสือของลุงสงวนเป็นโค้ดลุงสงวนเองนะ
อ๋อครับ
เออแล้วแกตอกเนี่ยสอเสือตรง
ครับ
ตรงตรงไหล่ ไหล่ข้างซ้ายเนี่ย
อืม
อืม
ครับ
ที่ว่ามีชื่อที่ว่าอยู่ในอันดับแถวต้นๆน่ะมีอะไรบ้างอ่ะเออเทวดาเล่นดินมีห้าร้อยพรรษา
ระดับ ระดับต้นๆ
สิทธิโชค
ครับ
เออ
สิทธิโชค รูปหล่อมหาสิทธิโชคเหรียญมหาสิทธิโชค
แล้ว รู รูปหล่อมหาสิทธิโชคก็มีอีก
มีครับมีครับ
เหรอ เออแล้วแล้วตอนนี้แพง่ไหมถ้าเป็นรูปหล่อสิทธิโชค
ใช รูปหล่อถ้าเป็น อาบาก้าก็จะอยู่ที่ประมาณสามหมื่นอัพ แต่ถ้าเป็นเนื้อ เอ่อเนื้อเอ่อเขาเรียกทองผสม
ทองผสม
มันจะมีใช่ครับมันจะมีอาวาก้าทองผสมแต่เนื้อเงินเนื้อเงินเนี่ยเห็นณเวลานี้เห็นแค่สองสององค์ที่เคยผ่านตานะครับ
เหรอ เหรอ
ใช่ครับ ที่เคยผ่านตาเห็นแค่สององค์เท่านั้น น่าจะไปน่าจะไปอยู่กับเจ้าสัวองค์หนึ่งผมไม่แน่ใจใช่ครับที่ขุนแผน
อืม อืม
ที่ขุนแผนได้หลุดมาอีกเหรียญหนึ่ง หาค่อนข้างจะยากแต่แต่เนื้ออ่าแต่รูปหล่อเนี่ยจะไปแตก ที่ลพบุรี
รูปหล่อขนาดขนาดไหนขนาดไหน
รูปหล่อประมาณเดี๋ยวนะ ความสูงก็ประมาณ เท่าเหรียญบาทนะครับเอ้ยเท่าเหรียญห้า ใช่ครับหล่อร้อยองค์เนี่ยครับ
อืม
หล่อเล็ก ใช่ครับ
แล้วราคาประมาณเท่าไหร่อะ
เอ่อเนื้อเงินก็หลักแสนนะครับ
หลักแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืมหรือว่ามันมีมีน้อยใช่ไหมมีน้อยใช่ไหม
เนื้อเงินหลักแสน ใช่เพราะว่าตอนนี้เห็นเห็นเห็นเคยผ่านตาคือมีแค่สององค์
เออ
เห็นสององค์ใช่ครับแต่ว่าได้ยินว่าจัดสร้างประมาณประมาณเก้า
แล้ว
เก้าองค์เนื้อเงินนะครับแต่ไม่แต่ไม่รู้ว่า ไปอยู่ที่ไหน <laughs> แต่แต่ที่เห็นเห็นก็คือสององค์แบบเนี้ย
อื ม เออแล้วหลวงปู่สวงวัดป่าโคกชาติอ่ะรุ่นมีกินไม่หมดเออมันคนกับที่กับวัดโคกแก้วมา
เอ่อคนละที่กันครับ
อืมแล้วดังไหมรุ่นนี้ดังไหม
ก็ ถามว่าดังไหม มันก็มีลูกศิษย์ หากันอยู่นะครับเพราะว่าน่าจะแจกน่าจะเป็นรุ่นที่แจก
เลอ
แจกช่วงนั้นน่ะน่าจะอยู่ที่เล่นหากันประมาณหลักพันนะครับ จะมีช้อนนะครับด้านหลัง
อ๋อด้านหลังมีช้อน
ด้านหลังจะมีช้อน
อันนี้ก็คือหลับระดับระดับหลักพัน
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับเหรียญทองแดงก็ประมาณพันประมาณพันด้วยสวยครับ
เออ เลอ อืมแล้วก็มีเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นเสาห้าอ่า
ใช่ครับ ในตลาดตัวนี้มันมัน เขาเรียกว่า หลักการสร้างไม่มีก็ส่วนมากก็ไม่เล่นกันนะครับในกลุ่ม
เหรอ
ใช่ครับส่วนมากถ้าถ้าถ้าเล่นกันเล่นหากันในกลุ่มก็คือเขาเรียกว่า
อืม
เอ่อที่ปล่อยให้เล่นกันหรือว่าปล่อยให้ซื้อขายกันในกลุ่มก็คือต้องมี
อืม อืม
ที่มาชัดเจน
อืม อืม
ครับผม
ครับ
ที่มาชัดเจนแล้วก็การจัดสร้าง
อืม
ที่ไหนวัดไหนเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เพราะว่าส่วนมากส่วนมากถ้าถ้าเราไม่ควบคุมพวกนี้เนี่ยบางทีมันของเก๊ของอะไรมันมันมาค่อนข้างจะเยอะครับ
อืม
ใช่ครับเราต้องควบคุมว่าที่มาที่ไปอย่างเงี้ยถึงถึงจะเป็นผ้าใหม่แต่ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยให้ เช่าซื้อขายกันนะครับ อ่า บ้านเจ๊น้อยอะแจกค่อนข้างจะเยอะ
เจ๊น้อยนี่ที่ปักปักธงชัยป่ะหรือไง
หลวงปู่แจก ปะกนใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า น้อยปักธงชัย
ครับใช่แจกเหรียญเทวดาแจกอะไรอะค่อนข้างจะเยอะเลยตรงนั้น
เออ อืม
แกกำให้เลย แล้วก็ไปตลาด ตลาดปลาจีน
ตลาดประจีน
ใช่ครับ
อืม
แกไปไปแจกแถวตามตลาดตามร้านค้าเหมือนเหมือนไปหาบอกบุญนะครับ
เออแล้วใช้เอาเหรียญอะไรไปแจกเหรียญอะไร
เอ่อผสมกันหมดครับทั้งเหรียญหน้าแก่หน้าหนุ่ม
อืม
ใช่ครับผูกขันหน้าหนุ่มหน้าแก่และเทวดาพวกนี้เราภาษาอย่างเงี้ยแกกำให้กำให้กำให้หมด เขาเรียกว่าขนาดบ้านใกล้ๆยังหาค่อนข้างจะ เดี๋ยวพระใหม่ครับ
ใช่
ทันทันหลวงปู่หายากครับ
เหรียญหรือวัตถุมงคลใดๆจะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เลยหากผู้ที่บูชาไป ไม่ได้มีจิตศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างจริงใจ แม้เหรียญนั้นจะเป็นของแท้รับจากมือพระเกจิอาจารย์เองก็ตาม ในทางกลับกัน หากผู้ที่บูชามีจิตที่ศรัทธาและเชื่อมั่นในเหรียญนั้น ต่อให้เป็นเหรียญเลียนแบบแต่เหรียญนั้นก็จะมีพุทธคุณเทียมเท่าเหรียญที่แท้จริง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ